สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Nanoart กันใน Star Citizen Update กันอีกเช่นเคยนะครับ หากมีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ พอดีวันนี้คืนวันศุกร์ข้างบ้านผมเขาปาร์ตี้กัน หากเสียงเข้าไมค์ก็ต้องขออภัย เมื่อคืนที่ผ่านมาทาง CIG ได้ปล่อย patch ใหญ่ประจำไตรมาสแรกของปี 2025 ลงเซิร์ฟเวอร์ไลฟ์กันแล้วครับ Alpha 4.1 อัปเดตกันแบบสายฟ้าแลบไม่มีการแจ้งเตือนใดๆ เขาประกาศแค่ว่าจะไม่มีการอัปเดต patch ใหม่ลง PTU แต่ก็ไม่คิดครับว่าเขาจะเล่นลงไลฟ์ไปเลย ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์หรือว่าจะด่าดีเหมือนกัน ใน patch Alpha 4.1 นี้มีอะไรมาใหม่บ้างเราก็มาดูกันเลยครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่านเองก็ขอเชิญที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าว่ากันโดยสรุปอัปเดตใหญ่ใน patch นี้คือการมาของ gameplay Sandbox Ally and Mine NPC Alien ตัวแรกของเกม แล้วก็ Item Recovery Tier 0 นั่นเองครับ ส่วนถ้าแบบละเอียดแยกเป็นหมวดหมู่ก็เริ่มกันที่อัปเดต AI หนอนวลคาตัวลูกได้รับการอัปเดตเข้าเกมมาแล้ว เราสามารถไปพบเจอมันได้ที่สถานีภาคพื้นฮาร์เทอร์ที่ดวงจันทร์เดมาและอัลบาดีนครับ อัปเดต AI เพิ่มความหลากหลายแอนิเมชันบทสนทนาต่างๆให้ AI ใน Persistent Universe มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น AI ชาวบ้านที่ Derelict Settlement จะมีการพกปืนไว้ป้องกันตัวแล้ว ถ้าจะไปฟาร์มชุดจะไปล้างบางหมู่บ้านเขาก็ระวังตัวกันด้วยครับ แล้วก็สุดท้ายของการอัปเดต AI ก็คือมีการเพิ่ม Loadout แล้วก็เพิ่ม AI Nine Tail รูปแบบใหม่เข้ามาครับ อัปเดตสถานที่ใหม่ที่ดวงจันทร์อัลบาดีนที่ระบบดาวฮุสตัน แล้วก็ดวงจันทร์เดมาที่ระบบดาวครูเซเดอร์ สถานีภาคพื้นฮาร์เทอร์ และสถานีเลเซอร์ขุดเจาะนอกชั้นบรรยากาศ เอาเข้ามาใหม่พร้อมกับ gameplay Sandbox Ally and Mine ที่แต่ละดาวจะมีสถานีภาคพื้นอยู่ด้วยกัน 3 ที่ แล้วก็มีสถานีเลเซอร์ 1 สถานีครับ แล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของดาวก็คือมีดาวในสแตนตันได้รับการอัปเดตเมฆเข้ามาเพิ่มเติมครับ อัปเดต gameplay Sandbox ใหม่ในชื่อ Ally and Mine ว่ากันโดยสรุปก็คือผู้เล่นจะต้องฝ่าเข้าไปที่สถานีภาคพื้นเพื่อไปเอาของขึ้นไปส่งที่สถานีขุดเจาะที่อยู่นอกชั้นบรรยากาศของดวงจันทร์ ส่งเสร็จก็กลับมากดเลเซอร์ยิงเจาะดาวเพื่อเปิดถ้ำแล้วก็ลงไปขุดแร่ โดยสรุปมันคือประมาณนี้ครับ ซึ่ง gameplay ใหม่นี้มันค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายบู๊หรือว่าเป็นสายอุตสาหกรรม คราวนี้คุณสามารถมีกิจกรรมที่สามารถทำร่วมกันได้แล้วครับ NPC ใหม่ เอเลี่ยนเผ่าบานูวิคเคโล สมญานาม The Collector NPC ใหม่ที่เราสามารถรับภารกิจจากเขาไปทำเพื่อรับรางวัลเป็นอาวุธชุดเกราะหรือแม้กระทั่งยาน ซึ่งจากรายงานจากผู้เล่นที่เล่น PTU มาหนึ่งในยานที่มีเป็นรางวัลคือยาน RSI Scorpius ที่สเปคสูงกว่าปกติครับ แล้วก็มีข่าวลือว่าเรามีสิทธิ์ได้รับยาน Polaris เป็นรางวัลจากการทำภารกิจกับวิเคโลด้วย ก็ได้เวลาฟาร์มกันมือแหกแล้วครับทุกคน เปิดตัวผู้จ่ายภารกิจใหม่บริษัทยาราริ เป็นบริษัทวิจัยที่จะเป็นผู้จ่ายภารกิจใหม่ให้เราได้ทำกันภายในเกม อัปเดต gameplay ขุดแร่มือและขุดแร่รถ มีการเพิ่มแร่ใหม่หลายรายการเข้ามา แล้วก็มีการแยกแร่สำหรับขุดมือกับขุดจากรถออกจากกันอย่างชัดเจน จากที่เมื่อก่อนจะขุดแร่ประเภทเดียวกัน แต่ต่างกันที่ขนาดก้อนแร่ แล้วก็รวมไปถึงรถขุดแร่ได้รับการอัปเดตใหม่ให้สามารถเปลี่ยนหัวขุดได้แล้วครับ Item Recovery Tier 0 อันนี้ผมขอข้ามนะครับ เพราะว่าผมได้ทำคลิปพูดถึงระบบนี้แบบเต็มๆไปแล้วก็สามารถไปย้อนดูกันได้เลยครับ อัปเดตภารกิจเก่าให้เข้ากับระบบ Server Matching ได้แก่ภารกิจ 890 Medical Beacon ภารกิจส่งของ แล้วก็ภารกิจซ่อมตู้ออกซิเจนในคุกครับ เพิ่มฟังก์ชันการหยิบไอเทมจำพวกคีย์การ์ด ฟิลหรือว่าไอเทมเล็กๆสำหรับทำภารกิจจำพวกนี้ ให้มีปุ่มให้เราสามารถกดหยิบไอ้พวกนี้ออกจากกระเป๋าหรือช่องเก็บของในชุดเกราะออกมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องลากใส่มือก่อนแล้วครับ ปิดท้ายการอัปเดต gameplay ด้วยการ เขาบอกแค่ว่าอัปเดตกล่อง loot ในเกมเฉยๆครับ ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันเขาบอกแค่ว่าอัปเดตกล่อง loot แค่นี้เลย อัปเดตในส่วนของยาน เริ่มด้วยการอัปเดตระบบฟิสิกส์ของการชน การชนของยานตอนนี้จะมีการอ้างอิงจากระบบฟิสิกส์แล้ว ปิดประเด็นปัญหายานจิ๋วชนโพลาริสแล้วก็ยานใหญ่อื่นๆ บึ้มในนัดเดียวกันสักทีครับ ปิดปัญหาภัยความมั่นคงที่เป็นกันมาอย่างช้านาน ซึ่งก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่ามันจะหายไปเลย หรือว่ามันยังมีปัญหาใหม่ๆตามมาก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ แต่จากรายงานของผู้เล่นที่ไปเล่น PTU มาก็พบว่าอัปเดตนี้อัปเดตได้ดีพอสมควรเลย ปล่อยยานให้ซื้อได้ในเกม ได้แก่รถ Argo CSV SM ยาน Crusader Intrepid ยาน Anvil Terrapin Medic มอเตอร์ไซค์ Mirai Pulse LX แล้วก็รถ RSI Lynx ครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ใน Patch Note แต่ก็มีการเปิดตัวยานใหม่คือ Drake Golem ยาน Starter สายขุดแร่ แล้วก็หุ่น Atlas ATLSGO หุ่นขุดแร่ครับ ปรับ balance ยาน Heavy Fighter การปรับครั้งนี้เป็นผลมาจากการปรับน้ำหนักของ Thruster ยาน ซึ่งถ้าใครไม่รู้นะครับ การทำยานลำหนึ่งในเกม Star Citizen อ้างอิงแบบเห็นภาพนะครับ คือเหมือนทีมพัฒนาเขากำลังเล่นเกม Kerbal Space Program อยู่นั่นแหละครับ แล้วทีนี้การปรับอะไรเล็กๆ น้อยๆ อย่างพวกน้ำหนักของชิ้นส่วนอะไรพวกนี้มันก็อาจจะส่งผลต่อสภาพของยานไม่ว่าจะเป็นในทางบวกหรือทางลบก็ตาม แล้วทีมงานเขาก็ต้องมาปรับจูนยานกันต่อจากอัปเดตพวกนี้อีกทีนึง ถ้าให้ว่ากันโดยสรุปเกี่ยวกับการอัปเดตครั้งนี้นะครับ ก็คือยาน Heavy Fighter โดน nerf กันเกือบทั้งตาราง มีแค่บางลำเท่านั้นที่ได้ buff แต่ยานที่เป็นประเด็นที่สุดเห็นจะเป็นยาน Anvil F8C Lightning ที่ถ้าว่ากันที่ตัวเลขอย่างเดียว ตอนนี้ยานมันบินแย่กว่ายาน Cutlass Black แล้วครับ มันเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาตั้งแต่ใน PTU มีผู้เล่นออกมาแสดงความเห็นกันอย่างเมามันครับ ส่วนตัวผมเองเดี๋ยวขอไปลองก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกอีกทีครับว่ามันเป็นยังไง อัปเดตเรื่องยานอื่น ๆ ที่น่าสนใจก็คือมียาน 5 ลำที่ได้รับการอัปเดตให้คนขับสามารถยิง remote turret ได้แล้ว โดยไม่ต้องให้มี co-pilot หรือมีคนป้อมมานั่งป้อม ได้แก่ Reclaimer Carrack Valkyrie Raft แล้วก็ Starlifter M2 แล้วก็ A2 อัปเดตนี้น่าสนใจมากสำหรับยาน Valkyrie และ Star Rifter Valkyrie มีการอัปเดตเพิ่มเติมนอกเหนือจากใน Patch Note ครับ คือมีการเพิ่ม Cargo Grid ของยานจาก 30 SCU เป็น 90 SCU เลยครับ แล้วก็บวกกับนักบินสามารถคุมปืนเองได้เพิ่มขึ้น มันทำให้ตอนนี้ตัวยาน Valkyrie มีความเป็นยาน multirole มากขึ้น เหมาะกับการเอาไปทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างในเกมมากขึ้นครับ ส่วน Star Lifter การปรับเรื่องปืนครั้งนี้ทำให้ damage ของยานมันทัดเทียมกับยาน RSI Constellation กันเลยทีเดียว ทำให้ตัวยานสามารถเอาไปทำ Quest Bounty ระดับสูงได้ดีขึ้น ซึ่ง Quest Bounty ระดับสูงในปัจจุบันตอนนี้มันมีโอกาสที่ยาน bot จะมีสินค้าที่มีราคาอยู่ข้างในครับ เมื่อก่อนเนี่ยยานตระกูล Star Rifter จะมีหน้าที่คือเอาไปบินตามยานสายบู๊เพื่อเอาไปขนของ แต่ทีนี้พออัปเดตแบบนี้มามันทำให้ยาน Star Lifter สามารถใช้รับจบงานได้ในตัวเองเลย ผมเชื่อว่ามันจะทำให้ยาน Star Lifter กลายเป็นราชา ERT หรือ VHRT องค์ใหม่แน่นอนครับ Constellation ได้มีตกงานกันก็คราวนี้แหละ เพราะว่า Star Lifter มันสามารถใช้ขนของได้ดีกว่ามากเลย การอัปเดตส่วนของยานที่เหลือก็จะเป็นแบบเล็กๆ น้อยๆครับ ที่ดูมีนัยสำคัญสำหรับผมก็มีเรื่องของการอัปเดตเสียงให้กับยานบางลำ เพิ่มกระสุนให้กับปืน laser cannon แล้วก็ทำให้หุ่น Atlas ATLS สามารถถูกทำลายได้แล้ว ที่เหลือก็ข้ามไปก็ได้ครับ มันไม่ได้สำคัญอะไรมาก อัปเดตอาวุธ FPS เพิ่มปืนใหม่ ปืน Volt Rifle Parallax เป็นปืน Energy ที่สามารถได้รับมาจากการทำ quest ของ The Collector การปรับ balance ปืนอื่นๆ โดยสรุปคือ Nerf Grenade Launcher Buff ปืน Ripper SMG Buff ปืน Custodian Nerf ปืน P8AR แล้วก็ Buff ปืน FS9 ซึ่งทั้งหมดนี้ผมขอไม่ลงรายละเอียดเชิงลึกแล้วกันครับ เอาแค่ว่ามัน buff อะไรแล้วก็ nerf อะไรก็พอ อัปเดต Core Tech ก็คือจะมีการอัปเดตแก้ปัญหาการ delay ภายในเกม การเอาการตั้งค่าปิดเมฆออกไป ซึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าทำไปทำไมเหมือนกัน แล้วสุดท้ายก็คืออัปเดตหน้าต่างโหลดเข้าเกมใหม่ครับ อัปเดต Arena Commander เพิ่มแผนที่ใหม่ 2 แผนที่ครับ ผมขอพูดถึงปัญหาของ patch นี้ที่มีระบุไว้ใน patch note กันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่ผมมองว่าค่อนข้างอันตรายในการเล่น อันแรกคือ Quest 890 ห้ามกดเมาส์กลาง หักคอบอทเพราะมันจะทำให้ quest ไม่จบ ออเดอร์การถลุงแร่มีโอกาสที่จะไม่สามารถโหลดขึ้นยานได้ component ยานถ้าเราเอาไปวางใส่ cargo grid มันจะทะลุหายลงพื้นไปเลย quest ของวิเคโลถ้าเอาของไปส่งเกิน มันจะทำให้ของหาย 4 ปัญหานี้ดูเป็นปัญหาที่น่าจะต้องเฝ้าระวังที่สุดสำหรับผมนะครับ มันเป็นปัญหาที่ทำให้ประสบการณ์การเล่นค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรเลย ก็เป็นอะไรประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดตรายละเอียด Patch Alpha 4.1 สถานการณ์ณตอนที่ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่ก็ได้รับรายงานมาว่าตัวเกมอยู่ในสภาพไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่ดูอาการหนักสุดก็คือมีรายงานเข้ามาว่ามันไม่สามารถขุดแร่ได้ครับ ทั้งที่มันเป็นคอนเทนต์เรือธงของ patch นี้เลย ซึ่งตอนนี้ CIG ก็รับทราบเรื่องแล้ว แล้วก็กำลังดำเนินการแก้กันอยู่ครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่ได้เข้าเกมใน patch นี้นะครับ เพราะว่ามา speedrun ทำคลิปนี้อยู่ กลัวว่าเดี๋ยวมันจะทำช้าเกินไปนะครับ ก็เป็นอะไรประมาณนี้ครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็เช่นเคยครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยกันหรือรับอัปเดต Star Citizen กันแบบเท่าทันเหตุการณ์ก็ขอเชิญเลยที่ Discord IDS ของผมกับเพื่อนๆครับ หากลิงก์ที่ผมใส่ไว้ใต้คลิปมันไม่สามารถเข้าได้ก็แจ้งคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ เดี๋ยวอัปเดตลิงก์เข้าไปให้ใหม่เพราะว่าช่วงนี้ลิงก์ของ Discord ค่อนข้างมีปัญหาอยู่นะครับก็สำหรับวันนี้ผม Nanoart ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อน สวัสดีครับ